สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่เงียบสงบเพียงพอ ให้เราได้ยินเสียงกระซิบของจิตวิญญาณ ที่มักจะถูกกลบด้วยเสียงอื้ออึงของโลกภายนอก วันนี้เราจะไม่ได้เดินทางออกไปไหนไกลครับ แต่เราจะเดินทางกลับเข้าไปข้างใน ไปสำรวจความรู้สึกพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นคือ ความหิว เพื่อค้นหาคำตอบว่า เมื่อเรายอมให้ท้องว่าง หัวใจเราจะเต็มอิ่มขึ้นได้อย่างไร ลองมองไปรอบตัวคุณดูสิครับ เรากำลังมีชีวิตอยู่ในโลกที่ดูเหมือนจะถูกออกแบบมา ไม่ให้เรารู้จักคำว่าหิวเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทันทีที่เราลืมตาตื่น กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นก็ลอยมาเตะจมูก ระหว่างเดินทางไปทำงาน ร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ป้ายโฆษณาแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นโตสีสันสดใส หรือแม้แต่ในมือถือของเรา รูปภาพอาหารจานโปรดก็ถูกป้อนเข้ามาในสายตา ผ่านฟีดโซเชียลมีเดียอย่างไม่หยุดหย่อน เราอยู่ในยุคสมัยแห่งความล้นเหลือครับ อาหารไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยสี่เพื่อการดำรงชีพอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเครื่องมือ เป็นความบันเทิง และเป็นเพื่อนแก้เหงา คุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับ ว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราเปิดตู้เย็น ทั้งที่ท้องเราไม่ได้ร้องประท้วงสักแอะ แต่เราเปิดเพราะความว่างเปล่าบางอย่างในใจ เราเปิดเพราะเราเครียดจากงาน เราเปิดเพียงเพราะเราต้องการรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับชีวิต ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม สมองของเรากำลังตกเป็นทาสของวงจรรางวัลที่น่ากลัวครับ ทุกครั้งที่เราตักไอศครีมเข้าปาก หรือเคี้ยวขนมขบเคี้ยวรสจัดจ้าน สมองจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุขที่เรียกว่าโดพามีนออกมา มันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายชั่ววูบ แต่เจ้ายักษ์ในใจเรา เจ้ายักษ์ที่ชื่อว่าความอยาก มันไม่เคยอิ่มครับ ยิ่งเราป้อนมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งเรียกร้องมากขึ้นเท่านั้น และเสียงตะโกนของมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลบเสียงความต้องการที่แท้จริงของร่างกายไปจนหมดสิ้น เรากินจนลืมไปแล้วว่าความรู้สึกหิวจริง ๆ นั้น หน้าตาเป็นอย่างไร การตัดสินใจเริ่มเว้นช่วงมื้ออาหาร หรือการทำสิ่งที่เราเรียกว่าการอดอาหารเพื่อสุขภาพนั้น จุดเริ่มต้นที่แท้จริง จึงไม่ใช่เรื่องของการลดน้ำหนัก เพื่อให้ใครมาชื่นชมรูปร่างของเราครับ นั่นเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ฉาบฉวยเหลือเกิน แต่จุดประสงค์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือการประกาศอิสรภาพครับ อิสรภาพจากเจ้ายักษ์จอมตะกละที่คอยบงการชีวิตเรา วินาทีที่คุณตัดสินใจว่า ฉันจะหยุดกิน ทั้งที่อาหารวางอยู่ตรงหน้า ทั้งที่กลิ่นหอมของมันกำลังยั่วยวน นั่นคือวินาทีที่คุณกำลังยื่นคำขาดกับตัวเอง คุณกำลังบอกร่างกายและจิตใจว่า ฉันคือนาย ไม่ใช่ความอยาก นี่คือการกดปุ่มหยุดชั่วคราว ให้กับเครื่องจักรที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เมื่อเราเริ่มถอยห่างออกมาจากจานอาหาร เราจะเริ่มมองเห็นความจริงบางอย่างชัดเจนขึ้น เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่า ความรู้สึกหวงหวงในช่องท้องนั้น แท้จริงแล้วมันคือความต้องการพลังงาน หรือมันคือความวิตกกังวลที่สะสมอยู่ในใจ การอดอาหารจึงเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นพฤติกรรมของตัวเอง เห็นความสัมพันธ์อันบิดเบี้ยวระหว่างเรากับอาหาร และเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เราใช้การกินเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เสียงรบกวนของความอยากมักจะดังที่สุดในตอนที่เราเริ่มจะเงียบ และเมื่อเราเลือกที่จะไม่ตอบสนองมันด้วยการกิน การเดินทางที่แท้จริง การเผชิญหน้ากับยักษ์ในใจก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เมื่อเข็มนาฬิกาเดินไปข้างหน้า ผ่านชั่วโมงที่ 12 14 จนถึงชั่วโมงที่ 16 นี่คือช่วงเวลาที่ด่านทดสอบที่ยากลำบากที่สุดได้ปรากฏตัวขึ้น มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแสบท้อง แต่มันคือสงครามภายในที่กำลังปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ในช่วงเวลานี้ ร่างกายของคุณที่เคยชินกับการได้รับเชื้อเพลิงแบบป้อนถึงปากตลอดเวลา จะเริ่มตื่นตระหนก เจ้ายักษ์ในใจตนนั้น มันไม่ได้แค่ร้องขออาหารแบบสุภาพอีกต่อไปแล้ว แต่มันเริ่มอาละวาด มันจะส่งสัญญาณเตือนภัยไปทั่วระบบประสาท ราวกับว่าชีวิตของคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง กินสิ กินเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่กินเราจะตายนะ นี่คือเสียงที่ก้องอยู่ในหัว ในทางจิตวิทยา เราเรียกสภาวะนี้ว่า ความกลัวการขาดแคลน จิตสำนึกของเรายังคงจดจำสัญชาตญาณของมนุษย์ถ้ำที่ต้องเผชิญกับความอดอยากและภัยธรรมชาติ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดลดลงเพียงเล็กน้อย สมองส่วนดึกดำบรรพ์จะตีความทันทีว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต มันจึงสั่งการให้เรากระวนกระวาย หงุดหงิดง่าย และมองเห็นทุกอย่างเป็นภาพอาหารไปหมด คุณจะเริ่มสังเกตเห็นอารมณ์ที่แปรปรวนของตัวเอง ความโกรธที่ผุดขึ้นมาไร้สาเหตุเมื่อเห็นคนอื่นกิน ความน้อยเนื้อต่ำใจที่ต้องมานั่งทนหิว หรือแม้กระทั่งความเศร้าเหมือนกับว่าความสุขในชีวิตได้หายไป นี่ไม่ใช่เรื่องของกระเพาะอาหารครับ แต่มันคือการถอนพิษทางอารมณ์ เรากำลังเผชิญหน้ากับการเสพติดความสบาย และเมื่อเราไม่ป้อนความสุขสำเร็จรูปให้สมอง สมองจึงประท้วงด้วยความเกรี้ยวกราด แต่ถ้าคุณลองนั่งนิ่ง ๆ หลับตาลง แล้วหายใจเข้าลึกๆ ท่ามกลางพายุอารมณ์เหล่านั้น คุณจะพบความจริงข้อหนึ่งน่าสนใจครับ ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ตอนนี้เราเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ ร่างกายเราไม่ได้เจ็บปวด เรายังมีแรง แขนขาเรายังขยับได้ หัวใจยังเต้นเป็นจังหวะปกติ สิ่งที่ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่นั้น ไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นความคิดปรุงแต่งของเราต่างหาก จังหวะนี้เองครับ ที่เราจะได้เรียนรู้วิชาที่สำคัญที่สุด นั่นคือการแยกแยะระหว่างความหิวทางกายภาพ กับความหิวทางอารมณ์ ความหิวจริงๆ มันจะมาแบบนิ่งๆ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแล้วก็หายไป มันรอได้ มันไม่บีบคั้น แต่ความหิวทางอารมณ์ หรือความอยากนั้น มันจะรุนแรง เร่งรีบ และเจาะจงว่าต้องเป็นรสชาตินั้นรสชาตินี้ เมื่อคุณผ่านชั่วโมงที่ยากลำบากนี้ไปได้ โดยไม่ยอมจำนนต่อเสียงขู่เข็นของยักษ์ในใจ คุณจะเริ่มค้นพบพลังอำนาจบางอย่างในตัวเอง คุณจะรู้ว่า ความหิวไม่ใช่คำสั่งครับ แต่มันคือสัญญาณแจ้งเตือนที่เราเลือกได้ว่าจะรับรู้แล้ววางมันลง หรือจะตกเป็นทาสของมัน และเมื่อเราเลือกที่จะแค่มองดูมันเฉยๆ โดยไม่ลงไปคลุกคลี ปีศาจแห่งความขาดแคลนตัวนั้นก็จะค่อยๆตัวเล็กลง จนกลายเป็นเพียงเงาจางๆ ที่ทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไป เมื่อพายุแห่งความหิวโหยได้พัดผ่านไป สิ่งที่ตามมาคือท้องฟ้าที่แจ่มใสอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากชั่วโมงที่ 18 เป็นต้นไป ร่างกายของคุณได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆเข้าสู่ดินแดนใหม่ ดินแดนแห่งการเยียวยาและการตื่นรู้ โยชิโนริ โอซุมิ คือนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลโนเบลปี 2016 จากการค้นพบกลไกที่ชื่อว่าออโทฟาจี ซึ่งแปลตรงตัวว่าการกินตัวเอง ในสภาวะนี้ ระบบต่างๆ ภายในร่างกายได้ปรับเปลี่ยนโหมดการทำงาน จากการเป็นโรงงานแปรรูปอาหารที่วุ่นวาย กลายมาเป็นทีมช่างซ่อมบำรุงที่ละเอียดละออ กระบวนการมหัศจรรย์ที่เรียกว่า การกลืนกินตัวเองของเซลล์ หรือกระบวนการชำระล้างระดับเซลล์ ได้เริ่มทำงานอย่างเต็มที่ ร่างกายจะเริ่มกวาดล้างเซลล์ที่เสื่อมสภาพ โปรตีนที่ผิดปกติ และของเสียที่ตกค้างนำกลับมารีไซเคิลเป็นพลังงานใหม่ นี่คือยาอายุวัฒนะที่ธรรมชาติมอบให้เราโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ ผิวพรรณที่เคยหมองคล้ำจะเริ่มกลับมาสดใส ราวกับได้รับน้ำทิพย์ชโลมจากภายใน สิวหรือผดผื่นที่เกิดจากการอักเสบของร่างกาย จะค่อยๆยุบตัวลง เพราะเมื่อเราหยุดเติมเชื้อเพลิงที่เป็นขยะเข้าไป ไฟแห่งการอักเสบก็จะมอดดับลงทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์และเกลี้ยงเกลาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่วิเศษที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องของความงามภายนอกครับ แต่มันคือความกระจ่างใสของสมอง อาการสมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก หรือความรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนหลังมื้ออาหาร ได้มลายหายไปจนหมดสิ้น คุณจะรู้สึกว่าสมองของคุณเบาสบาย โล่ง และตื่นตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับมีใครมาเช็ดกระจกฝ้าในหัวของคุณจนใสปิ๊ง ความนิ่งสงบนี้เกิดขึ้นเมื่อเจ้ายักษ์ในใจเลิกอาละวาดและนั่งลงอย่างสงบเสงี่ยม เราไม่ต้องคอยพะวงว่ามื้อต่อไปจะกินอะไร ไม่ต้องเสียเวลาเตรียมอาหาร ไม่ต้องเสียเวลาล้างจาน เวลาในชีวิตดูเหมือนจะย่นยาวขึ้น และในความว่างของกระเพาะอาหารนี้เอง เรากลับค้นพบความเต็มในจิตวิญญาณ มันคือความรู้สึกอิสระที่ได้รู้ว่าเราอยู่ได้ เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกมาเติมเต็มตลอดเวลา ความสุขชนิดนี้มันนิ่ง เย็น และมั่นคง มันไม่ได้เกิดจากการได้รับ แต่เกิดจากการละวาง เมื่อร่างกายสะอาด จิตใจก็พลอยเบาสบายไปด้วย อารมณ์ที่ขุ่นมัว หงุดหงิดง่าย ก็ดูเหมือนจะถูกชะล้างออกไปพร้อมกับสารพิษ คุณจะรู้สึกถึงความเมตตาที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ขอบคุณร่างกายที่อดทนและแข็งแกร่ง และความเมตตานั้นก็จะแผ่ขยายไปสู่คนรอบข้าง นี่คือการดีท็อกซ์อารมณ์ที่ล้ำลึกที่สุด เป็นความสุขที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง จนทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราวิ่งไล่ล่าหาความสุขจากภายนอกกันไปทำไม ในเมื่อขุมทรัพย์แห่งความสงบ มันซ่อนอยู่ภายในกายและใจของเรานี่เอง และแล้วช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองก็มาถึง วินาทีที่คุณตัดสินใจว่าจะยุติการงดเว้นอาหาร และเริ่มต้นมื้อแรก หรือที่เราเรียกกันว่า การออกศีลอด นี่ไม่ใช่แค่การตักอาหารใส่ปากเพื่อให้อิ่มท้อง แต่มันคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพและความซาบซึ้งใจ ลองจินตนาการดูนะครับ อาหารง่ายๆเพียงจานเดียววางอยู่ตรงหน้า อาจจะเป็นแค่ข้าวสวยร้อนๆ ไข่ต้มสักฟอง หรือผลไม้เพียงชิ้นเดียว แต่ในสายตาของคุณตอนนี้ มันดูเลอค่าราวกับทองคำ กลิ่นหอมของมันชัดเจนและเย้ายวนยิ่งกว่ามื้อหรูหราใด ๆ ที่คุณเคยกิน ในยามที่คุณอิ่มแปร่ วินาทีที่อาหารคำแรกแตะที่ปลายลิ้น รสสัมผัสระเบิดซ่านไปทั่วปาก ความหวานของข้าว ความกลมกล่อมของน้ำแกง รสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบ ปรากฏชัดขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ คุณไม่ได้แค่กิน แต่คุณกำลังสัมผัสถึงชีวิตของธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคุณ จิตวิทยาแห่งความกตัญญูได้ทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ ความหิวได้สอนให้เรารู้ซึ้งถึงคุณค่าของทรัพยากร เมื่อก่อนเราอาจจะกินทิ้งกินขว้าง เคียผักทิ้ง หรือบ่นว่าอาหารไม่อร่อย แต่เมื่อเราผ่านช่วงเวลาแห่งความขาดแคลนมาแล้ว อาหารทุกเม็ด ผักทุกใบ กลายเป็นสิ่งมีค่าที่เราน้อมรับด้วยความขอบคุณ เราจะเคี้ยวช้าลงโดยอัตโนมัติ เราจะละเมียดละไมกับรสชาติ ซึมซับความสุขในทุกการบดเคี้ยว เจ้ายักษ์ในใจที่เคยตะกละตะกลาม ตอนนี้มันนั่งลงอย่างเรียบร้อย รอคอยการป้อนอาหารด้วยความอ่อนน้อม และรู้จักรักษามารยาท และสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณจะสัมผัสได้ว่าจุดอิ่มได้อย่างชัดเจน ร่างกายจะส่งสัญญาณบอกคุณเบาๆว่า พอแล้วนะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการดำรงชีวิต คุณจะวางช้อนลงอย่างง่ายดาย โดยไม่มีความรู้สึกเสียดายหรืออาลัยอาวรณ์ใด ๆ ไม่มีการยัดเยียด ไม่มีการกินเผื่อ มื้ออาหารมื้อนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเติมเต็มทางกาย แต่เป็นการเติมเต็มทางจิตวิญญาณ มันสอนให้เรารู้ว่า ความสุขจากการกินที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณที่มากโข แต่อยู่ที่คุณภาพของใจที่ใส่ใจในขณะกิน ความหิวได้ล้างต่อมรสเราให้บริสุทธิ์ และล้างใจเราให้รู้จักคำว่ากตัญญู จากการเดินทางผ่านความหิวโหย การต่อสู้กับเสียงรบกวนในใจ จนมาถึงความสงบและการรู้คุณค่าในอาหารมื้อแรก บทเรียนทั้งหมดนี้ไม่ได้จบลงแค่บนโต๊ะอาหารหรอกนะครับ แต่มันคือปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้งที่ชื่อว่า ศาสตร์แห่งความพอ การฝึกฝนจิตใจผ่านการเว้นช่วงมื้ออาหารทำให้เราตระหนักได้ว่า สิ่งที่จำเป็นจริง ๆสำหรับชีวิตมีเพียงนิดเดียว ที่เหลือส่วนใหญ่คือส่วนเกินที่เราแบกไว้ด้วยความหลง เมื่อเราควบคุมความอยากอาหารได้ เราจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงไปสู่ความอยากในเรื่องอื่น ๆ ของชีวิต เสื้อผ้าตัวใหม่ที่ล้นตู้ โทรศัพท์รุ่นล่าสุดที่ต้องมี หรือแม้แต่ความต้องการการยอมรับจากคนอื่น เราจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้ เหมือนที่เราตั้งคำถามกับความหิวเทียมว่า เราต้องการมันจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่เจ้ายักษ์ในใจที่กำลังเรียกร้องความสนใจ เราจะกลายเป็นคนที่ช้าลงในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ก่อนจะหยิบกระเป๋าเงินเพื่อจ่ายเงินซื้อของฟุ่มเฟือย เราจะหยุดคิดและมีสติรู้เท่าทัน เราจะพบว่าการมีความสุขไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการเพิ่มสิ่งของเข้ามาในชีวิตเสมอไป แต่ความสุขที่แท้จริงอาจเกิดจากการลดภาระ ลดความต้องการ และลดการยึดติด หน้าตาที่สดใส ผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง สุขภาพที่แข็งแรงจากการอดอาหารเป็นเพียงรางวัลภายนอก แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าคืออำนาจเหนือตนเอง การที่คุณสามารถบอกตัวเองให้หยุด ให้รอ และให้พอได้ นี่คือทักษะของมนุษย์ที่เจริญแล้ว เจ้ายักษ์ในใจของคุณไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับ มันยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ศัตรู และไม่ใช่เจ้านายของคุณอีกต่อไป มันได้กลายเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นผู้พิทักษ์ที่คอยเตือนให้เรารู้จักดูแลร่างกายและจิตใจ ความหิวกลายเป็นครูผู้เข้มงวดที่สอนให้เราเห็นสัจธรรม ว่าความเบาสบายคือความสุขที่ประณีตที่สุด ชีวิตที่รู้จักคำว่าพอ ไม่ใช่ชีวิตที่ขาดแคลน แต่มันคือชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยอิสรภาพ เราไม่ต้องวิ่งตามโลก ไม่ต้องวิ่งตามกระแส และไม่ต้องวิ่งตามกิเลสของตัวเองจนเหนื่อยหอบ เรากินเมื่อหิว หยุดเมื่ออิ่ม และยิ้มให้กับความธรรมดา ขอให้บทเรียนจากความหิวในวันนี้ เป็นแสงสว่างนำทาง ให้คุณค้นพบความสมดุลในทุกมิติของชีวิต ให้คุณได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง เป็นผู้ที่อิ่มเอม ทั้งกายและใจ โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งปรุงแต่งใด ๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ ลองสำรวจเจ้ายักษ์ในใจของคุณดูซิว่า วันนี้มันกำลังเรียกร้องอะไรจากคุณอยู่หรือเปล่า แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ